ครับ สวัสดีครับหลานลาพ่อเพ็ญครับก็ขอแสดงความยินดีกับดรวิชัยมนาพิมพ์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลปทุมราชวงศานะครับซึ่งท่านได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งอยู่ที่อนุบาลอำนาจเจริญนะครับผม กับผลงานที่ท่านสร้างไว้นะครับผมเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาของชาวปทุมราชวงศาครับให้ลูกให้หลานได้เรียนนะครับได้มีสถานศึกษาที่น่าอยู่นะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับท่านนะครับผมที่ได้ย้ายไปดำดำรงตำแหน่งอยู่นั่นนะครับผมกะจังใดกะคิดฮอดท่านคือเก่าเด้อครับเด้อครับผมครับสวัสดีครับ
ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหม เธอสู้ไหว